สวัสดีวันเสาร์เลขเด็ดถามหาจากพี่ฝนยูฮูยูฮู คนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะถ้าใครเกิดว่าแบบ กำลังมี มีเพื่อนสนิท คนสนิท เราเป็นเพศเดียวกัน นะแล้วเพื่อนคนนั้นนะคะ มีรถให้ซื้อ เลขทะเบียนรถของเพื่อนสนิท พี่ฝนมึงอย่าบอกว่ามึงไม่มีเพื่อนสนิทมึงต้องมีเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทของเธออะค่ะหรือรถของพี่น้องคนที่คุณสนิทด้วยเช่นถ้าคุณมีพี่น้องสองคนเนาะทะเบียนรถอะค่ะของน้องสาวหรือพี่สาวพี่ชายน้องชายให้ซื้อเลขนั้นแต่ถามว่าได้เยอะไหมตัวเองไม่เยอะนะ แล้วก็เล่นเบาๆหน่อยช่วงนี้นะคะ ไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่ได้หมดเลยนะจะมีโชคแล้วก็อีกเลขหนึ่งซึ่งถ้าบอกว่าตอนนี้นะคะ น้องสาวพี่สาวคนสนิทคนรู้จักแล้วคุณเกิดวันเสาร์นะ ฮัลโหลฮัลโหล ใครที่เป็นทอมเบนดี้ เป็นทอมเบนดี้นะ มันระบุเลยอะ ตัวเองให้ซื้อรถของของคนที่เป็นเพศแบบนั้นน่ะ นะคะจากเจ้าแม่สายรุ้งเอง <laughs>